สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับช่องของพวกเรานะครับ เติ้ลอู๋กูรู้ฟุตบอลนะครับ ก็เป็นประจำทุกๆ week ที่มีฟุตบอลพรีเมียร์ลีกแข่งขันนะครับ ผมก็จะมารวบรวมข้อมูลในการจัดแฟนตาซีบวกกับวิเคราะห์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีก week นี้มีเตะกันเพียบเลยครับ เยอะแยะมากมาย คือสำหรับแฟนตาซีนะ ทีแรกมองว่าเฮ้ยมันเตะเยอะเบิ้ลกันตั้งหลายทีมก็น่าจะจัดง่าย แต่พอลองจัดทีมแล้ว ปรากฏว่าจัดยากมาก ที่บอกว่ายากคือกองหลังเราหาได้กองกลางหาได้ เยอะเกินไปด้วยซ้ำนะครับ ทีนี้มันก็เลยมายากตรงกองหน้าหากองหน้าที่มันจำเป็นต้องใส่ในแฟนตาซีค่อนข้างยากเลย ก็พยายามรวบรวมข้อมูลแล้วก็มาแนะนำเพื่อนๆสำหรับแนวทางนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ week นี้ คู่แรกเตะตอนวันเสาร์6โมงครึ่งหมดเวลาส่งทีมใน GG ก็5โมงครึ่งนะครับ เริ่มต้นด้วยแมนเชสเตอร์ซิตี้เจอกับลิเวอร์พูลซิตี้เตะแมตช์เดียวนะครับ ส่วนลิเวอร์พูลเยือนซิตี้เสร็จแมตช์ตกค้างไปเยือนเชลซีอีก อัปเดตตัวเจ็บนะครับซิตี้ลงไม่ได้ 1 ตัวแน่ๆ แล้วฟิลโฟเดนอีกตัวหนึ่งคือเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ ทดสอบความฟิตแต่ผมมองว่าลงได้ค่อนข้างชัวร์ครับ ผมว่าฮาแลนด์ลงได้นะ ส่วนฝั่งลิเวอร์พูลก็มีสเตฟานเบเซติดคอสตาซิมิการ์ด เช็คฟิต 3 ตัวเป็นโจโกเมสลุยดีอาร์ตแล้วก็ดาวินนูนเยสส่วนตัวมองว่าดาวินนูนเยสจะเป็นตัวจริงลงเล่นได้ คู่นี้วิเคราะห์วิจารณ์ผมมองว่า ลิเวอร์พูลเยือน เรามองเพราะมาเจอซิตี้นะผมว่าเสร็จ คือบอลเยือนของลิเวอร์พูลปีนี้มันแพ้ง่ายนะครับ มันเปราะบางมันเจอทีม ที่ มีวิธีทางการเล่นที่ชัดเจนเนี่ยลิเวอร์พูลจะเจองานยากลำบากทันทีเลย ผมมองว่ามาเจอซิตี้เวลานี้ ผมมองว่าไม่รอด ผมมองว่าแพ้นะครับ แพ้ซิตี้เลยแหละ ส่วนในแฟนตาซีซิตี้เล่นนัดเดียวนะครับ เลือกหลังซิตี้ไม่ได้อยู่แล้ว คือ week เนี้ยส่วนตัวผมมองว่า แนวรับจากทีมที่ลงเล่นแค่นัดเดียวไม่สมควรเลือกเลยนะครับ เลือกไม่ได้เลย เพราะต่อให้ clean sheet ได้ 5 เราไปเลือกหลังที่เล่น 2 นัดดีกว่า ยังไงก็ดีกว่าแน่นอนครับ ส่วนแนวรุก เออร์ลิงเบลฮาแลนด์ ไหวไหม ก็ยากไปนะ ผมมองว่าเจอลิเวอร์พูลฮาแลนด์คงไม่ยิงแหลกลานนะครับ ในประวัติช่วงหลังๆที่เจอกันฮาแลนด์ก็ยิงลิเวอร์พูลค่อนข้างยากอยู่แล้วแหละ ก็ไม่น่าเลือกส่วนฝั่งลิเวอร์พูล แนวรับแม้จะเตะ 2 นัด แต่การไปเยือนซิตี้แล้วก็เยือนเชลซีผมมองว่ามันเป็นเรื่องที่ ไม่น่าเลือกนะ มันมองมันเลือกยากครับ คือเราเลือกไปเนี่ยมันจะเป็นแนวรับทีมฉีกไปเลยนะสำหรับลิเวอร์พูลความคิดผมนะ มันจะกลายเป็นเลือกแนวรับทีมที่ฉีกไปเลย ซึ่ง โอเค ถ้ามัน clean 2นัดโหคุณเท่เลยนะครับ คุณไปโพสในกลุ่ม GG เนี่ยคุณดูคุณเด่นคุณเท่เลยยิ่งเป็นพรีเมียมนะ คุณดูเด่นเลยคุณดูเท่ แต่ถ้าแตก 2 นัด คุณก็เหงาเหงานอนตายในมุมมืดคนเดียวนะครับ ผมมองว่าอย่าไปเลือกอย่าไปเสี่ยงเลยครับแนวรับลิเวอร์พูลนะผมมองว่า เป็นไปได้ค่อนข้างน้อยมากครับ ที่จะเก็บ clean sheet 2นัดนะครับ ส่วนแนวรุกซาร่าไหมซาร่าเนี่ยตัวแพง คือ week เนี้ยจัดทีมยังไงก็เหลือเงินเหลือๆนะครับซาร่าจัดได้ เพียงแต่ลิเวอร์พูลจะยิงซิตี้กับเชลซีได้นัดละ 2 ลูกเลยเหรอ คือถ้ายิง 1 ลูกเนี่ย มันก็ น้อยสำหรับแฟนตาซีนะครับ ผมมองว่าเล่น 2 นัด ยิง1ลูกยังไม่พอเลยนะครับ2นัดยิง1ลูกผมมองว่ามันน้อยเกินไปเพราะฉะนั้น แนวรุก ลิเวอร์พูลก็เลือกไม่ได้คู่นี้ในแฟนตาซีไม่ขอเลือกใครดีกว่านะครับส่วนในเขาจะผมมองว่าซิตี้ชนะลิเวอร์พูลได้ครับ ถัดมาคู่หนึ่งเป็นอาร์เซนอลตอน3ทุ่มเจอกับลีดยูไนเต็ดอาร์เซนอลเตะนัดเดียวนะครับส่วนลีดไปเยือนเสร็จมีโปรแกรมอีกนัดหนึ่งกับในบ้านเจอนอตติงแฮมฟอเรสต์ถือว่าหน้าวัดหน้ารู้แรกเจอฟอเรสต์ในบ้านนะครับตัวเจ็บอาร์เซนอลลงไม่ได้แน่นอนนะครับเป็นทาเคฮิโร่โทมิยาสุกับเอ็ดดี้เอ็นกิเทียแล้วก็วิลเลียมซาลิบาส่วนฝั่งฟอเรสต์ก็แม็ก ส่วนฝั่งลีดนะครับก็แม็กวูเบอร์อดัมชอไทเลอร์อดัมแล้วก็วินเฟรดกองโต้ของหน้าทดสอบความฟิต คู่นี้ เอาเฉพาะนัดนี้นะผมมองว่าอาร์เซนอลชนะได้ครับชนะสบายชนะไม่ยากนะครับชนะเลยลีดสู้ไม่ได้ครับผมมองว่า อาร์เซนอลเล่นในบ้านนะครับปูพรมถล่มแหลกชนะแน่ๆเลย พอมาดูในแฟนตาซีฝั่งอาร์เซนอลเตะนัดเดียวก็จริง แต่แนวรุกยังน่าเลือกนะคือต่อให้เป็นนัดเดียวนะครับถ้าทำคะแนนเน็ตได้ผมมองว่าก็โอเคนะ เพราะ คือเราอะคือครั้งที่ครั้งแรกผมก็จะจัดทีมที่เตะ2นัดหมดแหละแต่พอมาดูอาร์เซนอลเฮ้ยอาร์เซนอลเจอลีดเนี่ยเป็นปกติเนี่ยเราจะไม่เลือกหรอกนะอาร์เซนอลนะครับลีดกองหลังที่มันง่อยขนาดนี้นะครับแนวรับง่อยมากนะพอมาเจออาร์เซนอลแล้วไปเยือนด้วยผมมองว่าอาร์เซนอลก็เลือกได้เลยครับนักเตะแนวรุกที่ผมจะเลือกนะผมขอเลือกกาเบรียลมาร์ติเนลลี่นะคือคนอื่นแนวรุกเขาไปเล่นทีมชาติกันคนละ2นัด2นัดกันหมดมีมาร์ติเนลลี่คนเดียวที่ได้อยู่กับทีมไม่ได้ไปเตะทีมชาติเพราะนั้นความฟิตเหนือกว่าคนอื่นเขาแน่นะครับก็มีโอกาสดีที่จะทำคะแนน ส่วนอีกตัวหนึ่ง ผมจะสลับกันลงนะทีมผมคิดว่าอาจจะใส่สั้นแค่ตัวเดียวแหละในหนึ่งทีมที่ผมชอบนะผมชอบกาเบรียลเฮซุสนะ ผมมองว่า week นี้15วันที่ผ่านมาเฮซุสได้พักอยู่กับทีมแน่นอนความฟิตค่อนข้างเต็มร้อยแล้วได้ซ้อมกับทีมที่สำคัญซ้อมกับกาเบรียลมาร์ติเนลลี่ด้วยนะครับอย่าลืมว่ามาร์ติเนลลี่ไม่ได้เล่นทีมชาติเพราะฉะนั้นในการลงซ้อมเขามีโอกาสลงซ้อมกับมาร์ติเนลลี่เฮซุสเป็นหน้าเป้ามาร์ติเนลลี่เป็นริมเส้นด้านซ้ายมีเวลาซ้อมด้วยกันค่อนข้างนานเกือบครึ่งเดือนผมมองว่ากาเบรียลเฮซุสเป็นอีกหนึ่งตัวที่เป็นตัวฉีกสามารถเลือกได้นะครับ ต่อให้เป็นสำรองก็มี game time ที่ค่อนข้างเยอะผมมองว่าดีไม่ดีจะหลุดออกเป็นตัวจริงได้เลยนะครับกาเบรียลเฮซุสสำหรับผม คู่นี้ผมว่าอาร์เซนอลชนะส่วนตัวลีด นัดเจออาร์เซนอลคงหวังยากนะครับพอไปนัดที่2เจอฟอเรสต์ถามว่าตัวที่เลือกได้ จะให้เลือกแพทริกแบมฟอร์ดคือแบมฟอร์ดมันน่าเลือกกว่าตัวอื่นตรงที่ว่ามันเป็นกองหน้าคือ week นี้ในแฟนตาซีกองหน้ามันหายาก แต่มันทำใจเลือกยากจริงนะแบมฟอร์ดมันอยู่นัดหนึ่ง50นาที60นาทีเต็มที่โดนเปลี่ยนออก ผมมองว่าถ้าเลือกแบมฟอร์ดขอไปเลือกโรดิโก้ดีกว่านะผมมองว่าโรดิโก้กับแจ็คฮาริสันยังน่าเลือกกว่าแพทริกแบมฟอร์ดแม้ผมจะชอบแบมฟอร์ดส่วนตัวก็เถอะผมมองว่าโรดิโก้กับแจ็คฮาริสันน่าเลือกกว่าแต่ถามว่า ถ้าตัดตัวตัวหนึ่งมาผมขอเลือกโรดิโก้ดีกว่านะครับโรดิโก้เนี่ยมีโอกาสสูงที่จะเล่นเป็นหน้าเป้ามากกว่า ตัวอื่นเพราะฉะนั้นอยู่ใกล้ประตูมีโอกาสทำคะแนนมากกว่าแค่นั้นพอผมมองว่าโรดิโก้เป็นหนึ่งตัวที่พอจะเลือกได้ครับ มาถึง3ทุ่มอีกคู่หนึ่งไบรตันเจอกับเบรนท์ฟอร์ด ไบรตันโปรแกรม2นัดนะครับเล่นในบ้านเจอเบรนท์ฟอร์ดแล้วก็ไปเยือนบอร์นมัธส่วนเบรนท์ฟอร์ดเยือนคู่เลยโอ้โหเยือนไบรตันเยือนแมนยูหนักสำหรับเบรนท์ฟอร์ดเลยความคิดผมนะตัวเจ็บไบรตันก็อาดัมลาลาน่ากับอีกตัวหนึ่งทาริกลัมตี้แบ็คขวาทดสอบความฟิตส่วนฝั่งเบรนท์ฟอร์ดก็ เป็นคริสโตเฟอร์เอเยอร์กับวัตเตอรี่ยาเนลคู่นี้วิเคราะห์วิจารณ์ผมมองว่าสภาพทีม บวกกับวิธีการเล่นนะครับไบรตันชนะแบบเอาคาร์ดคือชอบไบรตันเลยนะครับเห็นโปรแกรมออกมาแล้วได้ดูโปรแกรมหลังๆเล่นได้ดูทั้งไบรตันทั้งเบรนท์ฟอร์ดผมมองเลยว่าเบรนท์ฟอร์ดเหมือนจะสู้ได้นะครับแต่จะสู้ไม่ได้ช้าๆครับเหมือนจะสู้ได้แต่สุดท้ายแล้วจะแพ้ในเกมแพ้ในทรงแล้วแพ้ด้วยผลต่างประตูที่เกิน1ประตูด้วยนะความคิดผมนะ ผมมองว่าไบรตันไม่กลัวลูกโด่งครับไม่กลัวลูกบอม จุดแข็งของเบรนท์ฟอร์ดจะทำอะไรไบรตันไม่ได้เพราะฉะนั้นไบรตันเป็นทีมที่น่าเลือกในแฟนตาซีเลย อีกนัดหนึ่งไปเยือนบอร์นมัธด้วยเพราะฉะนั้น ทีนี้เรามาดูตัวของไบรตันนะครับคือปกติผมจะนำไบรตันก็คือเป็นกองกลาง3ตัวดีกว่ากองหลัง3ตัวเพราะอะไรเพราะว่ากองกลางเนี่ย clean sheet ก็ได้3ใช่ไหมส่วนกองหลัง clean sheet ได้5แต่พอมาดู week นี้ผมครับชอบกองหลังไบรตันมากกว่านะผมมองว่าเอสซูบินานกับลุยดังปลอดภัยกว่า กองกลางคือเหตุผลที่ผมไม่ชอบกองกลางไบรตันคือโปรแกรมทีมชาติเนี่ยมันพักมานัดแรกนะครับผมมองว่ามีโอกาสที่คาอุรุมิโตมะกับอเล็กซิสแม็กอลิเตอร์จะอยู่ไม่เต็มเกมค่อนข้างสูงเลยเพราะฉะนั้นหากจะเลือกแนวรุกไบรตันนะครับผมขอเลือกเป็นซอลิมาร์นะครับเพราะซอลิมาร์เนี่ยไม่ได้เล่นโปรแกรมทีมชาตินะครับคือโปรแกรมแบบนี้นะครับเตะ2นัด เราต้องหานักเตะที่ลงเล่นได้มากที่สุดในทีมทีมนั้นคือไบรตัน3ตัวเนี้ยมิโตมะแม็กอลิเตอร์บวกกับซอลิมาร์ ทุกตัวใน3ตัวนี้มีโอกาสทำคะแนนไล่เลี่ยกันนะครับอยู่ที่การวัดดวงเลยนะครับ3ตัวนี้นะครับสำหรับผมคิดว่าวัดดวงเลยใส่ตัวไหน อีกตัวหนึ่งยิงไม่ใช่เรื่องแปลกครับ3ตัวสลับกันทำคะแนนได้หมดเพราะฉะนั้นหากจะเลือก3ตัวนี้ผมขอเลือกซอลิมาดีกว่าผมมองว่า game time สำหรับนัดแรกเอาแค่นัดแรกก่อนนะครับผมมองว่ามีโอกาสอยู่ครบ90ในเมื่อนักเตะที่เราเลือกอยู่ในสนามมากกว่าก็มีโอกาสทำคะแนนได้มากกว่าเพราะฉะนั้นตัวชอบแนวรุกของผมผมขอชอบเป็นซอลิมาร์นะครับส่วนฝั่งเบรนท์ฟอร์ด แนวรับเยือนไบรตันผมก็โดนเยือนแมนยูอีกก็มีโอกาสโดนอีกนะครับส่วนแนวรุก อีวานโทนี่9เหลืองแล้วเทเลอร์ทาร่าเจอไบรตันโดนอีกเหลืองหนึ่งนัดที่2นะครับเจอแมนยูไม่ได้ลงเลยทีนี้ ผมมองว่าเสี่ยงเกินไปนะครับคือโปรแกรม2นัดจะเลือกนักเตะแล้วควรเลือกนักเตะที่ชัวร์ที่สุดนะผมมองว่าโทนี่ไม่น่าเลือก แนวรับก็ไม่น่าเลือกเพราะฉะนั้นผมขอเทใจไปทางไบรตัน แนวรับไบรตันผมมองว่าโกนะครับโกเนี่ยยังเป็นตัวเดิมอยู่นะเป็นตัว steal อยู่นะครับแต่เรารอครับเรารอบทสัมภาษณ์ของ เดชาบี้ใน press conference นะคือเดชาบี้เนี่ยเป็นโค้ชที่ชัดเจนนะครับผมสังเกตดูเป็นโค้ชที่ชัดเจนคือจะใช้ใครลงเล่นนะครับ เดชาบี้จะบอกเลยก็คือชัดเจนนะครับไม่เหมือนเป๊ปนะเป๊ปจะคลุมเครือแต่เดชาบี้จะชัดเจนเพราะฉะนั้นเรารอ press con ก่อนว่าอาจจะมีข่าวหลุดมาเดชาบี้จะบอกสัมภาษณ์เองก็ได้ว่าจะใช้ใครเป็นผู้รักษาประตูที่จัดง่ายก็ตามนี้ผมชอบตัวไบรตันนะครับทั้งรับทั้งรุกชอบแนวรับก็คงเอ็นเอสตูบินานบวกกับลุยส์ดังแล้วก็กองตัวรุกอีกตัวหนึ่งเป็นซอลลี่มาร์ อีกคู่หนึ่ง3 ทุ่มเช่นเดียวกันเป็นบอลสมัตเจอกับฟูแลม ฟูแลมตัวเจ็บนะครับแบนอยู่2ตัวหลักๆเลยครับอเลซานเดอร์มิโตวิชบวกกับวิลเลียมโดนแดงมาทั้งคู่ส่วนบอลสมาร์ทเตะ2นัดเจอฟูแลมแล้วก็เจอไบรตันได้เล่นในบ้านทั้ง2นัดก็จริงแต่บอลสมาร์ท เป็นทีมที่ทำใจเลือกไม่ได้นะผมนะต่อให้เป็นโซเลนกี้กองหน้าหายๆเลือกยากๆ week นี้ผมยังเลือกโซเลนกี้ไม่ได้คือความรู้สึกมันทำใจไม่ได้ที่จะเลือกโซเลนกี้นะผมมองว่า นักเตะอย่างโซเลนกี้มันจะทำคะแนนได้จริงเหรออย่างฟิลิปดูลิงอย่างเงี้ยมัน เหมือนกับนานๆมาทีนะครับผม week นี้เป็น week ที่เราลุ้นคะแนนจากนักเตะที่ลง2นัดนะผมก็เลยขอข้ามบอลสมัตดีกว่าส่วนฝั่งของฟูลแลมแน่นอนว่าพอไม่มีมิโตวิชกับวิลเลียม อันเดสเปเรล่าจะเป็นทุกอย่างในแนวรุกเลยครับไม่ว่าจะเป็นลูก set piece ตั้งเตะยันจุดโทษผมมองว่าเปเรล่าจะเป็นคนเล่นหมดนะครับ มันก็ดีตรงนี้แต่ข้อเสียก็คือพอไม่มี2คนนี้แล้ว ประสิทธิภาพในแนวรุกของฟูลแลมจะดีพอหรือเปล่าคู่นี้ผมมองว่าอาจจะยิงกันน้อยส่วนในแฟนตาซี ไม่เลือกใครดีกว่าคือจริงๆก็ชอบเปเรล่านะแต่เตะนัดเดียวสำหรับนักเตะตัวเล็กขนาดนี้นะผมไม่ขอเลือกดีกว่าครับก็เลยข้ามไปคู่นี้ อีกคู่หนึ่ง3 ทุ่มเช่นเดียวกันเป็นคริสตัลพาเลซเจอกับเลสเตอร์ คือพาเลซเตะนัดเดียวเราทิ้งไปเลยนะครับทิ้งเลยใช้คำว่าทิ้งเลยนะครับทีมอย่างพาเลซเตะนัดเดียวด้วยไม่มีความน่าสนใจใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับส่วนฝั่งเลสเตอร์ พอเยือนพาเลซแล้วกลับไปเจอกับเล่นในบ้านเจอกับแอสตันวิลล่าโอ้โหน่าสนใจขึ้นมาแล้วนะครับส่วนพาเลซนัดนี้นะครับต้องสอบความฟิตของวิเซนเต้กวยต้าถ้าไม่หายต้องใช้โกมือ3ต่อไปนะครับบวกอีก1ตัวของหลังเซนเตอร์ฮาล์ฟตัวจริงอย่างโจคิมแอนเดอร์สันส่วนฝั่งเลสเตอร์ก็เจมส์จัสตินยูริเตเลมอง วิกเตอร์คิสเทนเซนแบ็กตัวใหม่ทดสอบความฟิตแล้วก็กองเซนเตอร์ฮาล์ฟนะครับไอแฮร์รี่ฮุสตา คู่นี้เลสเตอร์น่าลุ้นกว่าเลยนะครับคือเล่นโปรแกรม2นัดใส่ได้อยู่แล้วนะครับผมว่าเพื่อนๆก็คงจะใส่กันนะครับฮาวิบานเจมแมดิสันคู่นี้มีเอาไว้ในทีมได้ลุ้นทั้ง2นัดแน่นอนครับความคิดผมจะมี1ตัวหรือ2ตัวเลยก็ไม่ใช่เรื่องผิดนะครับผมมองว่าใส่ได้ทั้งคู่เลย ส่วนกองหน้า ก็จะเป็นอีเฮนาโชกับไอ เพซันดาก้านะคือคู่นี้มันสับกันลงช่วงหลัง โรเจอร์ใช้กลับมาใช้เพซันดาก้าอีกแล้วพอยิงในช่วงมายิงมานัด2นัดก็โดน drop เป็นตัวสำรองครับให้เพซันดาก้าเล่น เพราะฉะนั้นหน้าของเลสเตอร์คงไม่เลือกดีกว่าในเมื่อมันสลับกันลงเกินไปนะครับ ก็คงจะต้องไปเลือกเจมส์แมดิสันกับแฮร์รี่บาร์แนวรับเลสเตอร์ลึกๆผมเองผมว่ายังเลือกเป็นตัวฉีกได้ครับสำหรับแนวรับนะแนวรับเลสเตอร์ยังน่าเลือกกว่าแนวรับลิเวอร์พูลนะความคิดผมนะ ส่วนแนวรับเลสเตอร์ผู้รักษาประตูมันก็จะยากนิดนึงนะครับระหว่างไอ้วอร์ดกับไอเวอร์เซนล่าสุดกลับมาใช้ไอเวอร์เซนแล้วลงเล่นดีเสี่ยงเกินไปนะครับก็คงจะต้องข้ามแนวรับเราเลือกเป็นเบรดฟาสดีกว่านะครับคอนเทอร์แบนกลับมาตัวจริงแน่ๆบวกกับแบ็ก2ตัวเลยนะครับคาซันเย่กับเปเรล่าก็โอเคกว่า เลือกปลอดภัยกว่าแต่ถ้าถามผมแบ็ก2ตัวผมว่าคาตันเย่ดูปลอดภัยกว่าริคาโดเปเรล่านะผมมองว่าคาตันเย่มีโอกาสได้ลงเล่น2นัดมากกว่าเปเรล่าแค่นั้นเองคู่นี้ เลสเตอร์ไม่แพ้คริสตัลพาเลซครับส่วนในแฟนตาซีก็ยืนยันเลยครับหลังเลสเตอร์เป็นตัวฉีกบวกกับเมดิสันหรือแฮร์รี่บาร์น อีกคู่หนึ่ง นอตติงแฮมฟอเรสต์เจอกับวูเวอร์แฮมตันวันเดอร์เลอร์นะครับฟอเรสต์ตัวเจ็บเยอะมันเจ็บเยอะจริงๆนะครับมันเจ็บมากมายหลากหลายเหลือเกินนะครับเซนเตอร์ฮาฟก็หมดเลยตัวหลักๆก็เจ็บมานานแล้ววิลลี่โบลี่กับสกอตแมคเคนนาแนวลูกตายหมด ไตโวโอนิเย่เอ็มเอลเดนนิสแมนนอนจอห์นสันอันเดอาร์ยูแล้วก็คริสวูดในกลุ่มกองหน้าผมมองว่าคริสวูดมีโอกาสได้ลงมากกว่าคนอื่นแต่คริสวูดก็คือคริสวูดนะครับก็ลงไปจะทำคะแนนแล้วเสียโควต้าเปล่าๆนะครับคู่นี้ฟอเรสเตะเบิลก็จริงแต่ไม่น่าเลือกใครในแฟนตาซีเลยคือ แนวรุกมันไม่สมบูรณ์นะครับต่อให้ลงเล่นได้สภาพร่างกายก็ไม่สมบูรณ์เลือกไปนัดแรกลงไปเล่นไม่สมบูรณ์เจ็บขึ้นมานัด2ไม่ลงเล่นเดือดร้อนนะครับคือโควต้าสำหรับนักเตะ แฟนตาซี week นี้มันควรจะเป็นตัวที่เร็วจริงๆลงแน่ๆ2นัดมีโอกาสลุ้นทำคะแนนทั้ง2นัดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราใส่ตัวฟอเรสไปอาจจะเป็นตัวฉีกแต่ในความคิดผมผมมองว่ามันไม่ตัวฉีกนะครับสำหรับตัวฟอเรสมันจะเป็นตัวต่อแต้มให้กับทีม คนอื่นเขามากกว่าใส่ไป2นัดทำ3แต้ม4แต้มแพ้เลยในแฟนตาซีทีมนั้น ยกเลิกแพ้หมดสิทธิ์ลุ้นผมมองจะเป็นแบบนั้นนะภาพของนารุฟอเรสจะเป็นแบบนั้นเลยผมมองว่าผมไม่แนะนำให้ใส่นารุฟอเรสครับผมไม่ชอบเลยคู่นี้ ผมมองว่าวูฟดีไม่ดีจะไม่แพ้ฟอเรสด้วยครับในเมื่อฟอเรสมันขาดตัวหลักหลายตัวขนาดนี้ผมมองว่าวูฟจะไม่แพ้ฟอเรสส่วนในแฟนตาซีวูฟก็ใส่ไม่ได้นะครับเพราะมันเตะนัดเดียว มาถึงวันเสาร์คู่ดึก เชลซีเจอแอสตันวิลล่าเชลซีเล่นในบ้าน2นัดเลยนะครับเจอวิลล่ากับเจอลิเวอร์พูลส่วนวิลล่าก็เยือนเชลซีแล้วก็เยือนเลสเตอร์ตัวเจ็บของเชลซีก็ยังเยอะเหมือนเดิมครับตัวเจ็บลงมาแน่ๆก็เป็นเตียโก้ซินวาเช็คฟิตอีกเพียบนะครับลิสเจมเวดดี้ฟอฟาน่าลาฮิมสเตอร์ลิงเมสันเมาส์ไคฮาแวต ไคฮาแวตเนี่ยเสียดายนะเป็นตัวที่ผมอยากจะเลือกใน week นี้เลยนะครับพอมีข่าวติด ไม่สบายแล้วกันนะครับว่าป่วย เป็นไข้หวัดเนี่ยติดเชื้อไวรัสเนี่ยก็ เสี่ยงเกินไปที่จะเลือกนะครับเราต้องรอดูใกล้ๆเลยนะครับรอข่าวหลุดหรือว่า press con มาว่าไคแวร์ตจะลงเล่นได้ไหมส่วนฝั่งวิลล่าก็2ตัวเช็คฟิตเป็นแมตตี้แคชที่เจ็บมาจากทีมชาติกับฟิลิเป้คูตินโญ่คู่นี้เตะเบิ้ลทั้งคู่แต่ที่แตกต่างกันคือเชลซีเตะในบ้าน2นัดส่วนวิลล่าต้องเยือนทั้ง2นัดคือเยือนของวิลล่ามันไม่น่าคบหาอยู่แล้วครับวิลล่าเป็นบอลเยือนที่ไม่ดีนะผมความคิดผมนะเหมือนจะดีเป็นบางนัดพอช่วงหลังเนี่ยเยือนนี่เห็นได้ชัดเลยว่าไม่น่าเลือกนะครับในแฟนตาซีเลือกวิลล่าเลือกวัตกิน ก็เป็นกองหน้า2นัดนะแต่ผมมองว่าเจอยากเกินไปนะครับเจอเชลซีโอกาสยิงยากอยู่แล้วเจอเลสเตอร์พอทำไม่ได้ก็คือจะเลือกก็เลือกได้คนเดียวนะครับก็คือโอลี่วัตกินของแอสตันวิลล่าส่วนฝั่งเชลซี ในเมื่อฮาแวร์ตไม่ฟิตก็คงจะต้องเลือกเจาฟิลิก week นี้เจาฟิลิกเป็นกองหน้าที่น่าเลือกที่สุดในความคิดผมทั้งที่ช่วงหลังไม่ค่อยยิงประตูก็ยิงบ้างครับล่าสุดยิงลูกนึง แล้วก็เจอลิเวอร์พูลด้วยแต่ปัญหาตัวผู้เล่นในแฟนตาซีที่ลงเตะ2นัดเป็นตำแหน่งกองหน้าน่าเลือกกับใครน่าเลือกกับเจาฟิลิกไม่ได้แล้วนะครับในทีมผมก็คงจะต้องใช้เจาฟิลิกส่วนแนวรับเชลซีผมชอบนะแม้จะเจอลิเวอร์พูลด้วยผมก็ยังชอบนะผมมองว่าแนวรับเชลซีก็เลือกได้เลยครับก็โกเกป้าอลิซาบาลากาเบนชีตเวล2ตัวนี้ค่อนข้างปลอดภัยตัวที่3ถ้าจะเลือก ขอเป็นคูลิบารี่ดีกว่านะครับก็คงเป็นคูลิบารี่ก็ตามนั้นเลยคู่นี้ในแฟนตาซีขอเลือกเชลซีเชียร์เชลซีและคิดว่าเชลซีเจอวิลล่าผมว่าเชลซีชนะได้ครับ วันอาทิตย์ข้ามวันอาทิตย์ละ2ทุ่มเวสต์แฮมเจอกับเซาท์แฮมป์ตันเวสต์แฮมเล่นในบ้าน2นัดเลยนะครับเจอเซาท์เสร็จเจอนิวคาสเซิลเวสต์แฮมตัวเจ็บเช็คฟิตมิเกลอันโตนิโอกับอีกหนึ่งตัวสำคัญเลยคือลูคัสฟาบินกี้รอฟังข่าวกันให้ดีว่าฟาบินกี้ลงได้ไหม ถ้าลงไม่ได้ก็โอเคจัดทีมในแฟนตาซีง่ายขึ้นนะครับใช้อเรโอล่า ส่วนฝั่งเซาท์แฮมป์ตันก็ไออาเบลเบลล่าคอชช็อปเจ็บแล้วก็เชอดัมเช็คฟิตมาจากเจ็บเล็กน้อยนะมาจากทีมชาติคู่นี้เซาท์แฮมป์ตันเราตัดทิ้งไปเลยนะครับเตะนัดเดียวด้วยไปเยือนด้วยใครเลือกนี่ก็คือฉีกแบบฉีกเลยฉีกแบบสุดๆเลยก็ผมว่าเลือกแน่ๆผมไม่ฉีกขนาดนั้นนะครับส่วนฝั่งเวสต์แฮมเตะในบ้าน2นัดต้องเลือกนะคือต้องเลือกเลยคือผม ชอบนะคือ1นัดเจอกับทีมอย่างเซาอีก1นัดเจอกับทีมที่ช่วงหลังทำประตูใครได้ค่อนข้างยากยิงใครไม่เยอะอย่างนิวคาสเซิลนะครับเวสต์แฮมเป็นอีกหนึ่งทีมในแนวรับที่น่าเลือกติดไว้เลยนะครับก็อย่างที่บอกเมื่อกี้นะเช็คข่าวโกให้ดีก่อนส่วนกองหลัง1ตัวที่ผมค่อนข้างมั่นใจว่าลงแน่นะครับก็คงจะเป็นเคอร์ซูมาอีกคนหนึ่งเป็นนายเอฟอาร์เกิร์ตเสี่ยงกว่าซูมานิดนึงตรงที่ว่าเล่นทีมโปรแกรมทีมชาติมาวันอังคาร แล้วก็เล่นโปรแกรมอุ่นเครื่องกับโมนาโกวันอังคารแล้วก็บินกลับมาสโมสรเพราะฉะนั้นจะ เสี่ยงมากกว่าเคอร์ซูมาแต่คิดว่าได้ลงแล้วก็อีกคนหนึ่งคงจะเป็นแบ็กซ้ายที่เป็นเอเมอร์สันฟาโบรีช่วงหลังเป็นตัวจริงตลอดนะครับในบอลลีกก็คงจะใช้เอเมอร์สัน ส่วนแนวรุกต้องมานะครับของพี่ผมนะครับก็คือลูกรักจอร์ดโบเว่นต้องมา เบลลามาต้องมีเพราะเป็นตัวยิงจุดโทษใส่ได้ครับหรือจะฉีกนิดๆเป็น อิงก็ดังได้นะอิงผมมองว่าอิงมีโอกาสก่อนสคามาก้านะก็คงจะเป็นอิงสำหรับผมถ้าชอบจริงก็คงจะเป็นจอร์ดโบเว่นบวกกองหลังของเวสต์แฮมคู่นี้เฉพาะนัดนี้ผมมองว่าเวสต์แฮมชนะเซาแธมป์ตันได้แบบ clean sheet ครับ วันอาทิตย์คู่ดึก 4 ทุ่มครึ่งเป็นนิวคาสเซิลเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด นิวคาสเซิลโปรแกรม2นัดนะครับเล่นในบ้านเจอแมนยูแล้วก็ออกไปเยือนเวสต์แฮมส่วนแมนยูเยือนนิวคาสเซิลเสร็จได้กลับเล่นในบ้านเจอกับเบรนท์ฟอร์ด ตัวเจ็บของนิวคาสเซิลลงไม่ได้1ตัวเป็นมิเกลอาเมลอนนะครับส่วนฝั่งแล้วก็เช็คฟิตอีกเพียบนะครับนิกโป๊ปสเวนบอตแมนอเลนแซงแม็กซีแมงพวกนี้เช็คฟิตในกลุ่มนี้หากใครจะสมบูรณ์ดูลงเล่นได้มากสุดก็คงจะเป็นนิกโป๊ปส่วนฝั่งแมนยูก็เป็นคาเซมิโร่ติดโทษแบน เอ็นทิเซนเอริกเซนเจ็บราฟาเอลวารานเช็คฟิตอัลโตเนลมาซิยาลเช็คฟิต มาคัสแรดฟอร์ดเช็คฟิตแต่ผมว่าลงสบายๆครับผมว่าแรดฟอร์ดลงเป็นตัวจริงแล้วก็ลงทั้งสองนัดแหละและอีกตัวหนึ่งก็เป็นมาเทลซูมิเซอร์ที่เจ็บเล็กน้อยไปจากเกมทีมชาติ คู่นี้ นิวช่วงหลังไม่ค่อย clean ยิงใครไม่ค่อยเยอะต่อให้จะเตะเบิล week นี้ผมมองว่าจะมีหลายทีมที่เลือกน่าเลือกของนิวคาสเซิลนะนิวจะเป็นกับดัก week นี้นะครับทั้งกองหลังทั้งกองหน้าเลยเลือกไปผมมองว่าทั้งอีซัก ทั้งกองหลังทิปปงทิปเปียเลยผมมองว่าเป็นกับดักเลยผมมองว่ามีโอกาสแตกทั้ง2นัดและเผลอยิงใครได้ไม่เยอะด้วยนะครับผมมองว่านิวไม่น่าเลือกนะครับนิวจะคล้ายกับฟอเรสต์อาจจะมีระดับมากกว่าเฟสนิดนึงแต่ก็ยังไม่น่าเลือกเข้าทีมแฟนตาซีมาถึงแมนยูคู่กลางน่าเลือกอยู่แล้วนะครับบูโน่บวกแรดฟอร์ด ผมมองว่าเลือกได้ดีเลยดีมากๆใช้คำว่าดีมากๆแล้วสมควรเลือกดีกว่านะครับใช้คำว่าสมควรเลือกเลยนะครับบูโน่บวกแรดฟอร์ดโดยเฉพาะแรดฟอร์ด ยิ่งน่าต้องมีนะผมมองว่ามีโอกาสทำคะแนนได้ทั้งสองนัดเลยแนวรับ DKR ลูกชอเลือกได้เลยครับสวยๆลูกชอเนี่ย ได้พักมานัด2นัดแรกไปโดนใบแดงมาเจตาลีพักยาวๆมาเลยครับลูกชอได้พักมาก็มีโอกาสเป็นจริงทั้งสองนัดอีกคนนึงก็คงจะต้องเป็นลิซันโดมาติเนสนะที่ร่างกายดีกว่าราฟาเอลวารานคู่นี้ผมมองว่าแมนยูไม่แพ้นิวครับนัดนี้นะส่วนกลับไปเล่นในบ้านเจอเบรนท์ฟอร์ดผมมองว่าแมนยูชนะเบรนท์ฟอร์ดได้ ก็เลือกตามนี้แนว ในตัวผู้เล่นของแมนยูในแฟนตาซีนะน่าเลือก ปิดท้ายคู่สุดท้ายวันจันทร์ Monday Night เอเวอร์ตันเจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับคู่นี้เตะนัดเดียวทั้งคู่เลย ฝั่งเอเวอร์ตันก็เจ็บ2คนเป็นนัทซันกับโดมินิกคัลเวิร์ตเลวินส่วนฝั่งของสเปอร์ก็เอเมอร์สันโรยัลนะครับเจ็บยาวปิดเทอมไปแล้วปิดฉากฤดูกาลนี้ไปเลยนะครับเบนเดวิสเยสเบซูมาโรดิโกเบนเทนกูพวกนี้ลงไม่ได้แล้วก็เช็คฟิตอย่างริชาริสันอีวานเปริซิกแล้วก็ข่าวดีคือฮูโกยอริสกลับมาซ้อมได้แล้วก็เช็คฟิตต้องรอเช็คฟิตสภาพร่างกาย เตะนัดเดียวทั้งคู่ แต่คู่นี้ผมมองว่าสู้สเปอร์ไม่ได้นะครับ คือเกมอาจจะสูสีกันแหละ เบียดไปเบียดมาสเปอร์เผลอจะครองบอลได้น้อยกว่าด้วยซ้ำแต่สุดท้ายจังหวะเข้าทำพื้นที่สุดท้ายสเปอร์คมกว่านะครับ ผมมองว่าสเปอร์บุกชนะได้แหละ เอเวอร์ตันจะแพ้ในบ้านแล้ว ส่วนในแฟนตาซีผมมองว่าแฮร์รี่เคนนะยังน่าเลือกกว่า กองหน้าทีมเล็กที่เล่น 2 นัดด้วยซ้ำไปนะ ผมมองว่าแฮร์รี่เคนเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่เพื่อนอาจจะมองข้ามไปเพราะว่าเตะนัดเดียวแต่นัดเดียวของเคนอ่ะมันถ้ายิงสัก1 6แต้มหรือยิง2 10แต้มผมมองว่ายังได้ลุ้นกว่ากองหน้าทีมเล็กๆบางทีมอีกนะที่เล่น2นัดนะผมก็ชอบแฮร์รี่เคนนะในแฟนตาซีอาจจะใส่แฮร์รี่เคนในบางทีม ก็ทั้งหมดนี้เป็นข้อวิจารณ์ระบบแฟนตาซีใน week นี้นะครับมาถึงแนวรับที่ผมจะเลือกใช้นะชอบสุดผมชอบไบรตันเลยครับไบรตันคู่เชลซีนะผมชอบต่อให้เชลซีเจอทีมรักอย่างลิเวอร์พูลผมมองว่าดีไม่ดียังเก็บ clean sheet ได้นะผมมองว่า2ทีมนี้น่าเลือกลองลงมาก็เป็นเวสต์แฮมแมนยูแล้วก็ทีมฉีกทีมสายผมคือเลสเตอร์ครับผมแล้วก็ทีมของผมแฟนตาซีในสัปดาห์นี้ผมมาในระบบ 4-5-1 นะครับก็เป็นเกป้าอลิสบาลากาจากเชลซีกองหลังเป็นเบนชีตเวลลูอิสดังเอสตูบินาแล้วก็ลุคชอกองกลาง 5 คนผมเป็นซอรี่มาจอร์ดโบเวนบูโน่เฟอร์นันเดสมาคัสแรดฟอร์ดกาเบรียลมาตินเนลลี่หน้าเป้าผมเป็นเจ้าฟิลิป week นี้สำหรับผมคงส่งมาเยอะนะครับผมไม่ชอบ week ที่มีการเตะเบิ้ลเลยไม่รู้เป็นอะไรมันจัดทีมยากโดยเฉพาะ week นี้นะครับก็คงส่งมาเยอะ week ที่แล้วส่งมาเยอะก็ไม่ได้แชมป์นะได้แค่ที่ 4 ก็ยังหวังอยู่นะครับหวังได้โอกาสได้แชมป์หรือรองแชมป์อีกสักครั้งหนึ่งส่วนฝากเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามช่องของผมด้วยนะครับจะพยายามรวบรวมหาข้อมูลและทำให้การดูฟุตบอลของเพื่อนมีความสุขมากยิ่งขึ้นขอบคุณมากครับ